สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับตัวหูฟัง OPPO Enco X ตัวนี้นะครับ หูฟังตัวนี้มีหลาย ๆ เหตุผลครับที่พงเลือกใช้แทน AirPods Pro เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันในหลาย ๆ ประเด็นครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Ecosystem นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดพูดถึง Apple ยังไงก็ต้องมีเรื่องของ Ecosystem เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือว่าจะเป็นเรื่องของเสียงนะครับ เพราะว่าหูฟังตัวนี้น่าสนใจมากที่มีการ co-engineering หรือว่า co-create by OPPO กับยี่ห้อ Dynaudio ครับ เป็นแบรนด์เครื่องเสียง High End เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าสนใจมาก ๆ ครับ ไหนจะเป็นเรื่องยิบยิบย่อย ๆ อย่างเช่น เรื่องของไมโครโฟน เรื่องของระบบ Active Noise Cancellation ใช่ครับ หูฟังตัวนี้มีระบบ Active Noise Cancellation ด้วยครับ แล้วนอกจากนี้ก็เป็นเรื่องความรู้สึกในการใช้งาน หรือว่าคุณภาพต่างๆ ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหลาย ๆ ประเด็น แล้วก็เป็นรายละเอียดที่เล็ก ๆ น้อย ๆ ของหูฟังตัวนี้ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ สวัสดีอีกรอบนะครับ พงจาก SUPERTOMMO ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยครับเกี่ยวกับตัว OPPO Enco X ตัวนี้ เป็นหูฟังที่พงชอบมาก ชอบจนพงรู้สึกว่าถ้าพงจะแนะนำให้ใครซื้อเนี่ย พงจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีความคิดเห็นส่วนตัวที่เข้าไปผสมแล้วอาจจะไม่ได้ตรงตามการใช้งานของคนที่เข้ามาดูครับ เพราะฉะนั้นในวิดีโอนี้พงจะไม่ได้เชียร์ให้ซื้อครับ แต่ว่าพงจะให้ข้อมูลไปแบบตรงไปตรงมาครับ แล้วก็พงเชื่อว่าคนที่เข้ามาดูพงเนี่ยครับ พอรับข้อมูลไปแล้วเนี่ยก็จะได้ตัดสินใจเองได้ว่าหูฟังตัวนี้มันเหมาะกับตัวเองหรือเปล่าครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปเริ่มพูดคุยกันในประเด็นแรกในเรื่องของ Ecosystem ดีกว่าครับ ในเมื่อเราพูดถึง Apple เพราะว่าพงเลือกใช้หูฟังตัวนี้แทน AirPods Pro นะครับ สิ่งที่พงจะเลือกเข้ามาทดแทน Ecosystem ของ Apple ได้ก็แน่นอนครับ มันไม่มี Apple เนี่ยมี Ecosystem ของหูฟังก็คือมันจะมีการสลับหูฟังครับ ไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว iPhone iPad หรือว่าคอมพิวเตอร์ Mac นะครับ แต่ว่าหูฟังตัวนี้นะครับ มันก็เชื่อมต่อได้เร็วมากครับ แล้วถ้าเกิดเราเชื่อมต่อครั้งแรกไปแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเวลาที่เราต้องการจะเปลี่ยนอุปกรณ์ เราแค่เข้าไปในหน้าเมนู Bluetooth ครับ แล้วก็ทำการเลือกหูฟัง OPPO Enco X แล้วมันก็เชื่อมต่อได้เร็วมากครับ เร็วจนตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันเร็วกว่าการที่จะรอหูฟังของ Apple เนี่ย Auto Switch ในหลาย ๆ ครั้งเลยครับ แล้วมาถึงตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูเรื่องอื่น ๆ พงรบกวนทุกคนครับ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พงหน่อยสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดเนาะ ส่วนคนที่กดแล้วก็ขอบคุณมาก ๆ อีกครั้งนะครับ ที่คอยสนับสนุนแล้วก็เข้ามาดูพวกเราอย่างตลอดเวลา ทีนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันในประเด็นต่อไปดีกว่าครับ ประเด็นต่อไปที่พงอยากจะพูดถึงก็คือในเรื่องของ feeling การใช้งานดีกว่าครับ คือถ้าเกิดเรามาดูที่ตัวกล่องนะครับ เราจะเห็นว่าหน้าตาเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างจากหูฟัง True Wireless ทั่วๆไปครับ อาจจะมีคำว่า Co-create by Dynaudio ครับ ตรงนี้ก็มาสะดุดตาครับ ทำให้เรารู้ว่าหูฟังตัวนี้มันน่าจะมีอะไรดี เพราะว่าเป็นการ co-create เป็นการร่วมมือในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ผลงานของตัว OPPO กับ Dynaudio ครับ Dynaudio เนี่ยเป็นเครื่องเสียงระดับ High End ครับ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในวงการที่ชื่นชอบการฟังเพลงดูหนังอยู่แล้วน่าจะรู้จักยี่ห้อนี้ ส่วน OPPO หลายๆคนคงเชื่อว่าน่าจะไม่ค่อยคุ้นหูกันเท่าไหร่กับชื่อเสียงในวงการ Blu-ray แล้วก็วงการเรื่องเสียงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย OPPO มีผลิตภัณฑ์ที่โด่งดังมากๆครับ ก็คือเครื่องเล่น Blu-ray ครับทำในเรื่องภาพ Blu-ray กับในเรื่องเสียงที่ออกมาเนี่ยได้ดีมากๆ คนที่ชื่นชอบการรับชมภาพยนตร์จากตัว Blu-ray เนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีครับว่าตัว OPPO เนี่ยอยู่ในระดับ top top ของตลาด แล้วถ้าเกิดเราย้อนมาดูที่หูฟังนะครับ อย่างที่พงบอกในทุกๆรีวิวหูฟัง True Wireless ก็คือตัวกล่องเนี่ยพงอยากจะให้มีปุ่มกดที่จะเอาไว้รีเซ็ตตัวหูฟังตัวนี้ แล้ว OPPO ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ ให้ปุ่มตรงนี้มาทำให้เราใช้งานหรือว่าเวลาที่เราต้องการจะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆ มันทำได้สะดวกมากครับส่วนตัวหูฟังนะครับ ตรงนี้เก็บอยู่ในกล่องแล้วก็หยิบออกมาไม่ยากครับ หยิบออกมาได้ง่ายมากๆ ตัวหูฟังมีน้ำหนักเบาครับ แล้วก็เป็นหูฟังประเภท in ear ให้ความรู้สึกในการสวมใส่ที่ดีครับ ส่วนเรื่องระยะเวลาการใช้งานของหูฟังตัวนี้ครับ ก็สามารถใช้งานได้ที่ สี่ ชั่วโมงในโหมด Active Noise Cancellation ครับ แล้วก็ถ้าเกิดใช้งานร่วมกับตัวเคสก็จะสามารถใช้งานได้ที่ ยี่สิบ ชั่วโมงครับ ส่วนเรื่องความสะดวกที่พงชอบก็คือหูฟังตัวนี้รองรับระบบ Wireless Charge หรือว่าชาร์จไร้สายครับ ไม่ว่าจะเป็นชาร์จกับแท่นชาร์จก็ได้ หรือว่าจะเป็นการ reverse charge จากโทรศัพท์รุ่นที่รองรับ ตรงนี้สามารถทำได้ด้วยเหมือนกันครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องสเปคของดอกลำโพงบ้างครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าหูฟังตัวนี้มีดอกลำโพงน่าจะเป็นเทคโนโลยีที่สูงระดับต้นๆของหูฟัง In-Ear True Wireless พวกนี้ครับ เพราะว่าตรงนี้ทาง Dynaudio เนี่ยได้เอาการออกแบบดอกลำโพงหรือว่า driver ชนิดพิเศษมาครับ ตรงนี้เรียกว่า coaxial driver ปกติตัวดอกลำโพงเสียงแหลมที่เรียกว่า tweeter กับตัวดอกลำโพงเสียงกลางเสียงต่ำที่เรียกว่า woofer เนี่ยเราจะเอามันวางอยู่ในตำแหน่งที่แยกกันครับ ตรงนี้ก็จะทำให้ตัวหูฟังหรือว่าลำโพงเนี่ยมีจุดกำเนิด สอง จุดครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้เป็นดอกลำโพงที่เรียกว่า coaxial เขาจะเอาดอก tweeter กับตัวดอกวูฟเฟอร์เนี่ยครับเอามาวางในตำแหน่งตรงกลาง จุดศูนย์กลางนะครับอยู่ตำแหน่งเดียวกันทำให้จุดกำเนิดของเสียงเนี่ยมาจากจุดเดียวครับ ตรงนี้หูฟังหรือว่าลำโพงที่ใช้ดอกลำโพงประเภท coaxial เนี่ยก็มักจะได้เปรียบในเรื่องของมิติเสียงหรือว่าเวทีเสียงครับ ส่วนเรื่องไมโครโฟนครับหูฟังตัวนี้มีไมโครโฟนทั้งหมด สาม ตัวครับ แล้วก็จะอยู่ตรงบริเวณก้านเนี่ยสองตัว ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ด้านในตัวหูฟังเลยครับ ซึ่งตรงนี้พงพูดไม่ได้ผิดนะครับไมโครโฟนตัวที่ สาม เข้าไปอยู่ในตัวหูฟังจริงๆครับ ซึ่งประโยชน์ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไปอธิบายกันอีกทีนึง ส่วนการเปิดปิดระบบ noise cancellation ตรงนี้ใช้การกดค้างที่ก้านหูฟังครับ แต่ว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้เดี๋ยวเราไปพูดพร้อมกับ คุณภาพของการตัดเสียงรบกวนดีกว่าครับ ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่อง codec แล้วกันครับ เพราะว่าหูฟังตัวนี้นอกจาก codec มาตรฐานอย่าง เอ เอ ซี กับ เอส บี ซี ที่ใช้กันในพื้นฐานทั่วๆไปเนี่ย ก็จะมี codec แอล เอช ดี ซี เข้ามาด้วยครับ ซึ่งรองรับ bitrate ที่สูงถึง เก้าร้อย กิโลไบต์ per sec ครับ ตรงนี้นอกจากไฟล์เพลงเนี่ยจะต้อง support bitrate ที่สูงๆแล้ว ตัวหูฟังแน่นอนครับ ตัวนี้รองรับไปแล้วก็เหลือตัวโทรศัพท์ครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีตัว Oppo Find เอ็กซ์ ทู ห้า จี ที่รองรับตัว codec นี้ ส่วนรุ่นอื่นๆ เราอัปเดตกันไปก่อนนะครับ แล้วก็ตัวหูฟังนี้ยังรองรับตัว Dolby Atmos ด้วยครับ คนที่ชื่นชอบระบบเสียง Dolby Atmos ก็สามารถใช้งานได้ครับ แต่ก็ตอนนี้ที่รองรับตัว Dolby Atmos นะครับ มี Oppo Find เอ็กซ์ ทู ห้า จี มี Reno สี่ Pro ห้า จี มี Reno สาม Pro ส่วนอีก สอง รุ่นที่รองรับณปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นตัว Reno สอง กับตัว Oppo เค สาม รุ่นอื่นๆ อันนี้อาจจะต้องรออัปเดตกันอีกเล็กน้อยครับ แล้วก็ตอนนี้เรามาพูดถึงตัว Active Noise Cancellation ดีกว่าครับ หูฟัง OPPO Enco X ตัวนี้มีระบบ Active Noise Cancellation ด้วยกันทั้งหมด สี่ ระดับครับ ระดับต่ำที่สุดเนี่ยก็จะเป็นการปิดการทำงานครับ ก็จะเหมาะกับการที่เราต้องการประหยัดแบตเตอรี่ครับ ส่วนอีก สาม ระดับเนี่ยก็จะเป็น Transparency Mode ครับ ตรงนี้ตัวหูฟังเนี่ยก็จะเปิดไมโครโฟนครับ แล้วก็ boost เสียงข้างนอกเข้ามา เวลาที่เราอยากจะคุยกับคนอื่น หรือเวลาที่เราเดินข้างถนนแล้วอยากจะได้ยินเสียงรถ หรือว่าได้ยินเสียงบรรยากาศรอบๆ เพื่อที่จะป้องกันอุบัติเหตุที่เราไม่ได้ยินเนี่ย ตรงนี้ก็จะเหมาะมากๆครับ ส่วนอีก สอง อันจะเป็น Active Noise Cancellation ธรรมดาครับ แล้วก็อันที่เป็นเงียบกริบเลยตรงนี้เราเรียกว่า Max Noise Cancellation ซึ่งเวลาที่เราใช้ Max Noise Cancellation เนี่ย ตรงนี้พงจะไม่โกหกตัวเอง แล้วก็ไม่โกหกคนที่เข้ามาดูโดยการอวยแบรนด์ครับว่าหูฟังตัวนี้ตัดได้ดีที่สุดในบรรดาหูฟัง Noise Cancellation มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ แต่ตรงนี้ผมต้องยอมรับครับว่า OPPO เนี่ยทำตัว Max Noise Cancellation ได้ดีครับ อยู่ในระดับมาตรฐานที่สูงเลย แต่ตรงนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าหูฟัง Active Noise Cancellation ในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวที่ถูกๆราคา สองสาม พัน จนถึงตัวที่ราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันก็จะไม่ได้ตัดแล้วเงียบกริบได้ทุกย่านความถี่นะครับ โดยที่หลักๆแล้วเนี่ยก็จะตัดย่านความถี่ที่เป็นความถี่ต่ำๆได้ครับ อย่างเช่นเสียงเครื่องยนต์ เสียงหึ่งๆจากแอร์ จากพัดลม หรืออาจจะเป็นเสียงบรรยากาศเป็น ambient เวลาที่เราเดินห้างหรือว่าเดินตามท้องถนนอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าความถี่ที่ตัดไม่ดีเลยตรงนี้ก็จะเป็นในความถี่ที่เป็นเสียงพูดของมนุษย์ครับ ส่วนใครจะเอาหูฟังตัวนี้ไปออกกำลังกายแน่นอนครับทำได้เพราะว่าตัวหูฟังเนี่ยมี IP Rating อยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ ครับ แต่ว่าไม่นับรวมตัวกล่องนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาที่เราเอาไปใช้งานเนี่ยก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามี IP Rating เฉพาะตัวหูฟัง ทีนี้มาถึงไฮไลท์ของหูฟังตัวนี้ก็คือเรื่องเสียงนะครับ เสียงของ OPPO Enco X เนี่ยคือพงว่ามันมี character ของพวกลำโพง high-end เข้ามาครับ คือแน่นอนมันอาจจะมีการ boost เสียงเบสขึ้นมาในระดับหนึ่ง แล้วก็มีรายละเอียดที่ดี แต่ที่มันดีมากๆก็คือเสียงเบสเนี่ยมีแรงปะทะที่ดีครับ แล้วก็มีความนุ่มความยืดหยุ่น คือ มันอธิบายลำบากมากครับ เพราะว่าเครื่องเสียงแบรนด์ High End เนี่ยมันจะมี character ส่วนตัวที่มันมักจะอธิบายเป็นคำพูดได้ลำบาก แต่ตรงนี้ผมจะลองพยายามอธิบายให้มันเข้าใจได้ง่ายที่สุดละกันครับ นอกจากเสียงเบสมันจะมีคุณภาพดี มี Impact มีแรงประทะที่ดีแล้วเนี่ย มันก็ยังมีคุณภาพของการที่จะเก็บเสียงตรงนี้ได้ดีครับ ไม่ค่อยเห็นเสียงมันลักมันลั่นออกมา ส่วนเสียงกลางเปิดใสแล้วก็มีรายละเอียดที่ดีครับ เสียงสูงใสสะอาดเคลียร์แล้วก็พอรวมกันแล้วเนี่ยมันให้ความกลมกล่อมในการฟังที่ดีครับ แต่ว่าเรื่องที่ OPPO Enco X ตัวนี้ทำได้เก่งมากๆ ก็คือเสียงเครื่องดนตรีที่เป็นพวกเครื่องทองเหลือง เครื่องสายหรือเครื่อง percussion พวกนี้ทำได้ดีแล้วก็สมจริงมีความเป็นธรรมชาติมากๆ แต่ว่าพวกนี้ครับมันก็ยังไม่ได้บ่งบอกนะครับว่าเวลาเราฟังแล้วเนี่ยมันจะได้อรรถรสเต็มๆครับ สิ่งที่มันทำได้ดีเหมือนกับลำโพง High End อีก สอง อย่างเนี่ยครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของ dynamic ครับ คือเรื่องของ dynamic เนี่ยมันมักจะต้องมาคู่กับการที่ใช้ดอกลำโพงคุณภาพสูง แล้วก็มาพร้อมกับแอมที่มีคุณภาพที่ดี แล้วก็ออกแบบให้มัน matching ในการทำงานที่ดีครับ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าทาง Dynaudio เนี่ยเขาก็มีเทคโนโลยีดอกลำโพงที่เก่ง แล้วทาง OPPO เนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องซอฟต์แวร์พอเอามาผสมกันแล้วเนี่ยก็จะได้คุณภาพเสียงที่ดีครับ มี dynamic ที่ดีมากครับตรงนี้ไม่ว่าจะฟังเพลงไหนๆเนี่ยได้อรรถรสได้ง่ายมาก แล้วก็เรื่องมิติเสียงอันนี้อาจจะได้ความดีมาจากดอกลำโพงที่เป็น coaxial ครับ เพราะว่า OPPO Enco X คู่เนี่ยครับมันให้มิติเสียงในการแยกชิ้นตำแหน่งชิ้นดนตรีเนี่ยทำได้ดีมากๆ ตรงนี้ก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้พงเนี่ยชื่นชอบหูฟังตัวนี้เป็นพิเศษ เพราะว่ามันมี character ของพวกลำโพง high-end เข้ามาแล้ว มันก็ทำคุณภาพเสียงได้ดีในทุกๆสิ่งเลยครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นหูฟังที่ฟังเพลงได้เพราะทุกๆแนวนะครับ เพลงที่ไม่ค่อยแนะนำจะให้ฟังเนี่ยหรือพูดง่ายๆว่าถ้าใครชอบฟังเพลงแนวประมาณนี้ หูฟังตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะครับ ก็คือเป็นเพลงที่มีความหนักหน่วงมากๆ อย่างพวกเพลง heavy metal หรืออาจจะเป็นเพลงในยุคเก่าๆ ยุค vintage มากๆ อย่างยุคของ Frank Sinatra อะไรประมาณนี้ครับ แล้วการที่พงจะมาพูดแบบนี้หลายๆ คนอาจจะนึกภาพลำบากครับ แต่ว่าตรงนี้พงก็คงจะไม่ได้เอาเพลงที่อัดจากตัวหูฟังตัวนี้มาทำให้ทุกคนได้ยินนะครับ เพราะว่ากว่าจะไปถึงหูของคนที่เข้ามาฟังเนี่ยครับ มันจะมีขั้นตอนหลาย ๆ อย่างครับ ตั้งแต่ไมโครโฟน ตั้งแต่การ mix เสียง หรือว่าแม้แต่ตัว YouTube เนี่ยบีบอัดคุณภาพเสียงลงไปครับทำให้คนที่เข้ามาฟังตอนนี้อาจจะไม่ได้ยินคุณภาพเสียงที่ใกล้เคียงกับหูของพงที่ได้ยินจากหูฟังตัวนี้เลย แต่สิ่งที่พงทำได้ครับ เดี๋ยวพงจะเปิดเพลงที่พงฟังเนี่ยครับ แล้วก็เอามาอธิบายให้ทุกคนฟังครับว่าเพลงนี้มันเหมาะหรือเปล่า เพลงแนวนี้เหมาะไหม เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาดูเนี่ยจะได้เห็นภาพแล้วก็ได้ยินเสียงได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นครับว่าเพลงประเภทไหนเนี่ยเหมาะกับหูฟังตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากเพลงนี้ดีกว่าครับ เพลงเมื่อกี้นะครับเป็นเพลงคลาสสิกที่เป็นวงใหญ่เลยครับแล้วก็ใช้เครื่องดนตรีหลายๆชิ้นเวลาฟังเนี่ยได้อรรถรสดีครับแล้วก็เวลาที่เราฟังอยู่ในเลเวลปกติเนี่ยครับก็ไม่มีอาการพร่ามัวครับแต่ถ้าเกิดเราดันเลเวลเสียงขึ้นไปสูงๆเนี่ยตรงนี้ก็จะได้ยินว่ามีอาการพร่าๆบ้างครับเพราะว่าดอกลำโพงเนี่ยเริ่มจะทำงานไม่ทันแต่ว่าจริงๆตรงนี้เป็นการแกล้งครับแกล้งหูฟังแล้วก็เป็นการทดสอบครับว่ามันจะทำงานในสภาวะโหดๆพอไหมแต่ในเวลาที่เราฟังในเลเวลปกติเนี่ยตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาเลยเลยครับตรงนี้ก็สามารถที่จะเอาไปฟังเพลงคลาสสิกแบบนี้ได้หรือถ้าเกิดว่าเป็นเพลงแจ๊สแบบนี้บ้างล่ะ เพลงแจ๊สแบบนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆครับให้อรรถรสแล้วก็ให้ความละมุนละไมในการฟังครับตรงนี้ถ้าเกิดใครชอบฟังเพลงแจ๊สตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาครับทีนี้ไปฟังเพลงวัยรุ่นวัยรุ่นบ้างครับเป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยมาไม่นานอย่าง Leave the Door Open ครับ
I'ma leave the door open. I'ma leave the door open. I'ma leave the
แน่นอนครับเพลงที่มีการ mix มาดีแบบนี้นะครับแล้วยิ่งเป็นยุคที่เป็นดิจิตอลจ๋าแบบนี้มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับกับการที่จะเอามาใช้กับหูฟังประเภทนี้ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันหน้าสามย่านมิตรทาวน์ครับพงขอพักทำรีวิวเพื่อที่จะมาหาอะไรทานที่นี่แป๊บหนึ่งหลังจากทานเสร็จแล้วเดี๋ยวพงจะกลับไปตัดต่อวิดีโอให้เรียบร้อยครับ เพื่อนๆจะได้ดูรีวิวของหูฟัง OPPO Enco X คู่นี้ แต่ว่าตอนนี้ครับเสียงที่ทุกคนได้ยินเนี่ยครับเป็นเสียงที่ผ่านไมโครโฟนของตัวหูฟัง OPPO Enco X ครับลองฟังกันดูครับว่าเสียงบรรยากาศด้านหลังของพงที่เป็นรถวิ่งนะครับมันถูกกรองออกไปได้เยอะแค่ไหนรวมถึงเสียงลมพัดเบาๆเนี่ยครับมันกรองออกไปได้ไหมแล้วเสียงพูดของพงเนี่ยยังเป็นธรรมชาติหรือเปล่าครับ
มาถึงตรงนี้นะครับการที่จะเอาหูฟังตัวนี้ไปพูดคุยในที่ต่างๆเนี่ยก็อย่างที่ได้ยินกันเมื่อกี้พงก็ทดลองให้ทุกคนได้ยินกันจริงๆใช่ไหมครับแต่ว่าหูฟังตัวนี้ระบบ Active Noise Cancellation ที่พงบอกว่าทำอยู่ในมาตรฐานที่สูงได้เนี่ยก็เพราะว่าหูฟังตัวนี้มีการซ่อนไมโครโฟนหนึ่งตัวไว้ในตัวหูฟังครับไมโครโฟนตัวนี้มีหน้าที่หลักๆสองอย่างครับอย่างแรกก็คือมันจะฟังเสียงครับว่าเสียงที่ลอดเข้ามาในหูของเราเนี่ยมีเสียงจากตัวหูฟังเนี่ยเยอะขนาดไหนแล้วก็มีเสียงจากด้านนอกเข้ามาเนี่ยยังมีหลุดเล็ดลอดเข้ามาหรือเปล่าครับถ้าเกิดมีหลุดเล็ดลอดเข้ามาเนี่ยก็จะทำการหักล้างคลื่นตรงนี้ซ้ำไปอีกรอบก็จะเป็นการทำงานแบบสองรอบครับทำให้หูฟังตัวนี้มีระบบ Active Noise Cancellation ที่อยู่ในมาตรฐานที่สูงเลยอีกอย่างหนึ่งก็จะเอาไว้เช็คตัว Fit Test ครับถ้าเกิดเราเข้าไปในโทรศัพท์ OPPO หรือว่าโทรศัพท์ Android ตรงนี้ก็จะมีให้กดเข้าไปครับแล้วก็เข้าไปดูได้ว่าเราใส่หูฟังตัวนี้แนบสนิทกับใบหูของเราดีไหมมาถึงตรงนี้นะครับสำหรับคนที่อยากเห็นราคาอยากเห็นรายละเอียดแบบเยอะๆพงอาจจะต้องรบกวนลงไปดูตามลิงก์ด้านล่างที่พงจะทิ้งไว้ให้ครับโดยเฉพาะคนที่อยากจะสั่งซื้อเนี่ยก็จะได้กดซื้อได้แบบง่ายๆครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดจะไปสรุปเรื่องหูฟังตัวนี้พงอยากจะอธิบายเรื่องสุดท้ายครับก็คือเรื่องของการ delay ครับแน่นอนหูฟังรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันไม่ค่อยจะเจอปัญหาเรื่อง delay มากนักเท่าไหร่ แต่ตรงนี้ยังยืนยันอีกทีครับว่าในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีหูฟัง True Wireless ตัวไหนเลยครับที่สามารถทำงานได้แบบ Real Time ครับแต่ตรงนี้ก็ต้องแยกเป็น สอง ประเด็นเหมือนเดิมครับ เรื่องการรับชมภาพยนตร์ไฟล์วิดีโอ หรือว่าการสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ยตรงนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับ เพราะว่าตัวซอฟต์แวร์หรือว่าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะหน่วงภาพรอเสียงไว้ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัดปัญหาเรื่องนี้ไปก่อนครับแล้ว OPPO Enco X ตัวนี้ก็ทำได้แบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเราจะไปพูดถึงเรื่องการเล่นเกม ตรงนี้มีประเด็นครับสำหรับหูฟังทุกๆตัว บางตัว delay มาก บางตัว delay น้อยครับ ตัว OPPO Enco X ตัวนี้มีอาการ delay อยู่เล็กๆ น้อยๆครับ แต่พงยังถือว่าเป็นการ delay ที่เรารับได้ครับ ไม่ได้เยอะ แล้วถ้าเกิดจะให้พงสรุปเกี่ยวกับหูฟังตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นหูฟังที่มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา มีความครบเครื่องแทบจะทุกด้านเลยครับ แต่สิ่งที่พงไม่เข้าใจจริงๆ ก็คือทำไม OPPO ไม่ใส่ฟีเจอร์ที่จะสั่งงานด้วยการแตะหูฟังครั้งเดียวมา ตรงนี้เป็นอะไรที่พงคิดว่าถ้าเกิด OPPO ใส่มาเนี่ย หูฟังตัวนี้ก็จะมีความใกล้เคียงกับคำว่า perfect สำหรับพงมากๆเลยครับ แล้วถ้าเกิดคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูเนี่ย อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พงกับพี่ทอมหน่อยครับ ยังไงไว้เจอกันอีกทีวิดีโอหน้าเลย สวัสดีครับ